สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบ้านสวน ศศิภานะคะ วันนี้เรามางานประกวดบอนสีที่โลตัสอยุธยานะคะ อันนี้คือร้านบอนสีภายในงานนะ นี่นะคะ ร้านบอนสีภายในงาน แล้วก็ มีอันนี้บอนสีของพวกเรานะคะ นี่ อันนี้คือบอนสีของพวกเราที่ส่งลงประกวดนะ ก็จะมีทั้งของสวนบอนสีนายเก้นนะคะ แล้วก็สวนเรา แล้วก็สวน น้องกจิ แล้วก็สวนใครอีก
หลายสวนครับรวมกัน
โอ้หลายสวนเนาะ นี่นะคะ ส่วนของเราเองก็ ของเราเองเอามา3เหลือ2ใช่ปะ
ใช่
นี่นะคะ ของเราเองจากบ้านสวน ศศิภานะคะ เอามา3ชำรุดในการเดินทางเหลือ2นะคะ <laughs> ตอนนี้ ชำรุดในการเดินทางไง <laughs> ต้นนี้ปีศาจแดงนะคะ ของสวนเราเองนะคะ บ้านสวน ศศิภาบอนสีค่ะ และต้นนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ นี่ ด่างสวยทุกใบนะคะ อันนี้ก็เอามาลงประกวด ว่าไงลูกกินอะไรมา
ข้างในนี่แหละ เดินไปร้านนู้น
เนี่ยแล้วพี่เขาได้กินอะไรอ่ะ โอ้
ไม่ซื้อ
โอ้แล้วเต้ได้น้ำกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่ไงน้ำเนี่ย
เหรอ วันนี้เต้มาเที่ยวเหรอ
มาเที่ยว
กินอย่างเดียวเลย แล้วก็มีตักปลา มีประกวดปลาสวยงามด้วยนะคะ กุ๊กไก่ ใช่ โอเค เดี๋ยววันนี้พามาดูบอนสี เผื่อลูกค้าสนใจต้นไหนนะ อันนี้เป็นนาทีหัตถไทยนะคะ นาทีหัตถไทยหรือส้มหยุดของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ของสวน บอนสีไนเก้นนะคะ เป็นเจ้าของสิทธิ์นะคะ วันนี้ก็มีกระถาง6มาแบ่งปันกันด้วย งานนี้นะคะ จะอยู่ที่กระถางละ 1,200 บาทนะคะ ส้มหยุดนาทีหัตถไทยนะคะ ไซส์กระถาง6นิ้ว ไม่เล็กนะคะ ใหญ่แบบนี้เลย ล้นกระถาง6นะคะ เอาไปขึ้น8ขึ้น9นะคะ อันนี้คืออยู่ในกระถาง9เนาะ ต้นนี้ตอนแรกทำประกวดแต่ว่าโดน นี่นะคะ โดนเด็ดเนาะ โดนเด็ด โดนเด็ก เด็กเด็ดใบนะคะ ก็ใบแหว่งก็เลยเอามาโชว์ซะเลย เลยไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า อันนี้นาทีหัตถไทยใบดกมากนะคะ เป็นบอนกระดูกชัดเจนนะคะ ใครสนใจนาทีหัตถไทยติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะคะ มีจำหน่ายค่ะ กระถาง6นิ้ว กระถางละ 1,200 บาทนะคะ สนใจโทรหาเราได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมี ต้นนี้เป็น ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองกระถาง8นิ้ว เป็นไซส์แม่พันธุ์ ตัวนี้จะเป็นหน้าออกชมพูนะคะ แต่ว่าทองนะคะ ด่างทองทุกใบนะคะนี่ กระถาง8นิ้ว ต้นนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้เราแบ่งให้อยู่ที่กระถางนี้นะคะ ต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์เลย เอาไปที่ 1,800 บาทนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าต้นเล็กๆก็อยู่ที่ 800-900 แล้วนะ ต้นเล็กๆกระถาง4อยู่ที่ 800-900 นะแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะคะ ไซส์กระถาง6นิ้วค่ะ นี่นะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ ป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทองทุกใบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระถาง6นิ้ว ต้นนี้ใครสนใจนะคะ ต้นนี้เอาไปที่ 1,000 บาทนะคะ ต้นนี้ 1,000 บาท ด่างสวยทุกใบแบบนี้เลยนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองค่ะ แล้วก็ของเรามีทวิภพนะคะ ทวิภพกระถาง6กระถางนี้กัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะ เราแบ่งกันอยู่ที่ 1,300 นะคะ กัดสีสวยๆเลยล้นๆกระถาง6แบบนี้นะคะ 1,300 บาทค่ะ ทวิภพนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอีกต้นหนึ่งกระถาง6เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะฟอร์มเล็กกว่านะคะ แล้วก็ยังไม่กัดสี ต้นนี้เอาไปที่ 800 บาทนะคะ ทวิภพค่ะ ทวิภพหน้าสวยนะคะ ต้นนี้ยังไม่กัดสีเอาไปที่ 800 นะคะ ต่อไปก็จะมีเทพสุธาค่ะ เทพสุธามี2ไซส์ มีกระถาง6กับกระถาง8นะคะ กระถาง6น้องหลุดกาบนะ เทพสุธาหลุดกาบนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่เต็มกระถาง6แบบนี้แล้ว ต้นนี้เอาไปที่ 1,200 นะคะ 1,200 นะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยแต่ว่าหลุดกาบเนาะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง8ไม่หลุดกาบนะคะ ต้นนี้สวย กาบครบทุกก้านนะคะ กาบครบทุกใบค่ะ เทพสุธานะคะ กระถาง8กระถางนี้นะคะ น้องแบ่งให้อยู่ที่กระถางนี้เอาไป 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาท แล้วก็มาดูที่บัวสวรรค์นะคะ นี่ค่ะ บัวสวรรค์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์ ป้ายสวย ฟอร์มสวยอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ บัวสวรรค์ค่ะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากค่ะ สีจริงจะสี แต่สีชมพูกว่านี้นะคะ เพราะว่าในกล้อง สีออกจะซีดหน่อยนะคะ บัวสวรรค์ไซส์นี้มี2กระถาง นี่นะคะ ไซส์นี้มี2กระถาง กระถางแรกแล้วก็ กระถางที่2นะคะ ใหญ่แบบนี้เลย บัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์กระถางละ500นะคะ ใครสนใจ กระถาง6แต่ว่าล้นๆเลยนะคะ เอาไปใส่กระถาง10ได้เลยนะคะ ใหญ่มาก กัดสีเต็มที่ค่ะ บัวสวรรค์เต็มฟอร์มแล้วนะคะ ทรงสวยมาก สนใจโทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีดารานพรัตน์กระถาง8ดารานพรัตน์กระถาง8ไซส์นี้นะคะ นี่นะคะ กระถาง8นิ้วนะคะ ไซส์นี้เอาไปที่กระถางละ700บาทนะคะ ดารานพรัตน์กระถาง8นะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะ ถามได้นะคะ อันนี้คือบอนสีภายในงานนะคะ คลิปนี้เราถ่ายไว้ ถ้าเป็นร้านอื่นขออนุญาตที่แบบไม่ได้ ขายเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้จะเก็บไปทั้งหมดเนาะ <laughs> แล้วก็จะอันนั้นเป็นบอนที่เราคัดมาจาก ที่สวนเป็นแบบ เอามาขายเอาค่าน้ำมันค่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ยกมาไม่กี่ต้นนะคะ ยกมาแค่10ต้น เอามาจำหน่ายแค่10ต้น แล้วก็จะเอามาวางกับเขานะคะ ก็คือแบ่งกันวางเนาะ นี่นะคะ ที่เราเอามา ที่ภายในงานมีร้านบอนสีกันทั้งหมด 4-5 ร้านนะคะ 4-5 ร้าน แล้วก็จะมีการอันนี้ตักปลา แล้วก็ประกวดปลากัดนะคะ อันนี้ก็จะวางบอนประกวดกันนะ วางบอนประกวด แล้วก็ทางด้านโน้นก็จะมีการวางบอนประกวดเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะ มีสัตว์ให้ดูกันด้วย ด้านหลังของร้านเราเลย นี่นะคะ อันนี้คือให้อาหารสัตว์ เดี๋ยวไปดูที่ลานประกวดนะคะ งานประกวดครั้งนี้จัดภายในโลตัสนะคะ โลตัส อยุธยาค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนประกวด เยอะอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้วาง ลงสนามกันนะ อันนี้ก็ของสวนอื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนประกวดประกัดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็มากันเยอะอยู่นะคะ วันนี้ เหมือนจะเป็นงานเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ on air ให้ได้รับชมกันก่อนเนาะส่วน ตอนที่ประกวดเสร็จแล้วตัดสินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากันมาดูกันอีกทีนึงว่า ต้นไหนได้รางวัลกันบ้างนะคะหรือว่าบอนสีลงมีกี่ประเภทนะคะ เยอะไหมมีกี่ต้นนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะคะ มีบอนสีสวยๆ มาให้ชมกันเรื่อยๆค่ะทั้งงานประกวดหรือว่าภายในสวนของเรานะคะสนใจแบบไหนก็โทรมาสอบถามเราได้เลยหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงบอนสีใครโทรมาปรึกษาปัญหาใดๆก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลงคลิปให้ดูกันอีกนะคะ